ทำไมถึงมาเลือกรถที่ KRsmartCar ครับผมกิจรุ่งโรจน์ของเรา
มั่นใจในคุณภาพของรถนะครับ
เออ
มั่นใจในการบริการนะครับ
แล้วก็
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Drift, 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 fast and
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาพบกับฟุก KRsmartCar อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาในของบรรยากาศการรับรถกันนะครับ เป็น Mitsubishi Triton ตัว ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วก็พร้อมกับสัมภาษณ์ลูกค้าสักเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
How they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Drift, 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 fast and Furious. Drift, drift, drift. I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Drift, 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 fast and Furious.
สวัสดีครับ ผมเก้วนะครับ KRsmartCar วันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งที่มีฤกษ์ดีออกรถนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาคุยกับทางลูกค้านิดหน่อยนะครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทีนี้ขอถามนิดนึงก่อนว่าทำไมถึงมาเลือกรถที่ KRsmartCar ครับผมกิจรุ่งโรจน์ของเรา
มั่นใจในคุณภาพของรถนะครับ
เออ
มั่นใจในการบริการนะครับ
แล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องการจัดไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับราบรื่นมาก ขอโทษตื่นเต้นนิดนึง
เออแล้วก็ทีนี้ซื้อคนเดียวนะครับ ไม่มีคนค้ำนะ
ครับผม
อ่านะครับเรื่องเอกสารยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากครับ
อ่าฮะแล้วเร็วไหมครับเรื่องเรื่อง
เร็วครับเร็วไม่กี่วันจบเลยครับจบเรื่อง
ครับผมแล้วเรื่องได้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 คำแนะนำมาจากใครว่าให้มาดูที่รถเราที่ที่กิจรุ่งโรจน์เนี่ยครับ
ก็มีพวกที่เคยเข้ามาซื้อที่นี่นะครับเขาแนะนำมาว่าบริการดีรถมีคุณภาพอะไรก็เลยมาได้มาดู ครับผม
แล้วแล้วทีนี้ได้มามาสัมผัสจริงแล้วว่าการบริการของพนักงานที่นี่เป็นยังไงบ้างครับผม
ดีครับดียอดเยี่ยมเลยครับได้ใช้ได้ครับนะครับ
แล้วทีนี้ก็อยากฝากนิดนึงจะแนะนำใครมาซื้อที่เรามั่งไหมครับตอนนี้
อ๋อ ก็ใครที่สนใจก็เชิญได้เลยนะครับบริการยอดเยี่ยมแล้วก็คุณภาพรถดีจริงๆครับไม่มีคำบรรยายอื่นแล้วครับ ครับ
ขอขอบคุณมากนะครับขอให้เฮงรวยๆนะครับ
ครับครับครับ ครับครับครับ
นะครับผมนี่ก็คืออีกหนึ่งนะครับที่เป็นลูกค้าที่เข้ามาแล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกับกิจรุ่งโรจน์ก็เราก็การันตีจากลูกค้าก็แล้วกันนะครับเสียงจากลูกค้าแต่ละ ท่านที่เขาเคยมาออกกับเรานะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ
อืม
อ่าและช่วงลำดับต่อไปนะครับก็เป็นการให้คุณลูกค้าจับสุ่มมอบรางวัลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปเชิญชมได้เลย
อ่าได้เลยครับเปิดได้เลย
เปิดได้ไหม
อ่ะเปิดเปิดได้เลยครับ
โอ้ครับ
อ่ะแล้วก็โชว์นะ ได้ครีมบำรุงผิวหน้ามูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมเย
อันนี้ไว้ให้ให้ให้กาแฟเลยเลย
้ อ่า
อันนี้ยังดีนะ
อันนี้เดี๋ยวเอารางวัลขึ้นไปขึ้นขึ้นรางวัลได้เลยครับ อ่าอันนี้ก็คุณลูกค้าก็ได้เลิกออกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็ ขอให้พรให้กับลูกค้าโชคดีร่ำรวยนะครับผมกิจการรุ่งเรืองปังๆเฮงๆรวยๆครับ อ่ะก็ได้เลิกลูกค้าแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวลูกค้าก็จะได้ เคลื่อนรถออกนะครับตามเลิก